ไงครับทุกคน ผมชื่อว่าโนอา ผมมีแฟนสาว แต่เธอปลอมมากๆ ใช่ เธอทำให้ชีวิตของผมวุ่นวาย เพราะว่าชีวิตน่าเบื่อเกินไปละมั้ง ผมไม่รู้หรอก มันก็เป็นช่วงเวลาที่เจ๋งดีอยู่เหมือนกัน ผมเลยอยากเอามาเล่าให้พวกคุณฟัง ลองฟังดูนะ นี่แฟนสาวของผม เพเนโลปี้ เธอโคตรฮอตเลย ผมอยู่กับเธอแล้วก็สนุกมากๆ ผมแนะนำเธอให้รู้จักเพื่อนๆของผม แล้วเธอยังเป็นเพื่อนสนิทกับแฟนสาวของเขาอีกด้วย เพเนโลปี้กับโซอี้ เธอเป็นเพื่อนซี้กันมาตั้งแต่นั้น แล้วเพเนโลปี้ก็ทิ้งผมไป ใช่ เธอบอกว่าเธอหมดรักผมแล้ว ผมแทบหมดอาลัยตายอยาก เพราะว่าผมรักเธอแบบสุดๆเลย ตลอดเวลานั้นเพื่อนสนิทของผมเบ็ตตี้ก็คอยอยู่ข้างๆ เธอพยายามให้กำลังใจผมทุกทางเท่าที่จะทำได้ เบ็ตตี้บอกอยู่เสมอว่าเพเนโลปี้น่ะไม่ดีหรอก แต่ผมก็ยังแย้งเธอ เพื่อนของผมยังยอมรับในตัวผม แม้ผมจะตัดเพื่อนไปหลังจากที่เธอพูดกล่าวหาเพเนโลปี้อีกครั้ง ทำไมล่ะ จะให้ฉันทำยังไง นายกับฉันเป็นเพื่อนกันมาสิบห้าปี เราอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่ประถมแล้ว ใช่ไหม เออ แต่ว่าฉันก็ไม่คิดว่าเธอจะยกโทษให้ฉันอยู่ดี ที่ว่าเธอเป็นแฟนนายส่วนฉันเป็นแค่เพื่อนน่ะเหรอ โว้วเธอจำได้อยู่ใช่ไหม แน่นอนอยู่แล้ว และเบ็ตตี้ก็ตีศอกใส่ผม เธอไม่ชอบให้ผมขุดเรื่องนี้มาพูด พวกเราแทบไม่คุยกันเลย ผมทุ่มเวลาทั้งหมดให้กับแฟน และแล้ววันหนึ่งผมก็ได้รับการ์ดบัตรเชิญไปปาร์ตี้งานหมั้น เพื่อนผมโซอี้กับปีเตอร์ตัดสินใจหมั้นกัน แต่ปีเตอร์ก็มาบอกผมในวันที่โซอี้ชวนเพเนโลปี้มาด้วย แล้วไงล่ะ ก็ให้มาสิ เพเนโลปี้เป็นเพื่อนของเธอนะ ก็ใช่ละแต่เธอไม่ได้มาคนเดียว หมายความว่าไง นายไม่รู้เหรอ เพเนโลปี้น่ะมีแฟนใหม่แล้ว ไงนะ มีใหม่แล้วเหรอ พวกเราเลิกกันได้แค่หกเดือน แต่เธอลืมฉันแล้วเนี่ยนะ เออเสียใจด้วยนะเพื่อน นายน่าจะได้รู้ก่อน ผมได้คุยกับเบ็ตตี้เรื่องนี้ แล้วเธอก็ลุกขึ้นจากเก้าอี้แล้วพูดว่า ไปที่ร้านแต่งตัวกันเถอะ เออแต่งไปไหนอะ ที่งานแต่งไง ฉันจะไปด้วย แกล้งทำเป็นว่าเราคบกัน ทำให้เธอหึงฉัน เธอไม่ชอบฉันแต่ไหนแต่ไรแล้ว ว้าว อัจฉริยะ จากนั้นพวกเราก็ไปซื้อชุดใส่กัน ผมพอใจกับความรู้สึกที่อยากแก้แค้น แต่ผมกลับโดนแม่ตัวเองตบฉากใหญ่เข้าให้ ท่านโกรธแล้วก็ไม่พอใจ บอกว่าผมเป็นลูกชายที่ไม่เอาไหน ขนาดเพื่อนๆของผมยังแต่งงานแล้วเลย ส่วนผมยังไม่มีหลักแหล่ง แล้วก็ไม่คิดถึงพวกท่าน ไม่รู้ว่าพวกท่านอยากจะอุ้มหลานขนาดไหน แม่เอาผ้าคีริ้วมาฟาดหน้าผม ฟาดใส่หัว แล้วผมก็วิ่งหนีไปมา จากนั้นท่านก็พูดถึงเพเนโลปี้ ย้ำเตือนว่าผมคือคนที่ปล่อยเธอไป ไม่ใช่เธอทิ้งผม จากนั้นท่านก็บอกว่าถ้าผมไม่พาสาวเข้าบ้านสักที ท่านจะส่งผมเข้ากองทัพแน่ โอ้ไม่นะแม่อย่านะ แล้วไงล่ะ แม่แก่แล้ว ลูกก็แก่ลงเหมือนกัน เมื่อไหร่แม่จะได้อุ้มหลานสักที จากนั้นก็มีคนมาเคาะที่ประตู แม่ไปเปิด และเบ็ตตี้ก็ยืนอยู่ตรงนั้น แม่ต้อนรับเธออย่างอบอุ่น แล้วก็บอกว่าตอนนี้ยังไม่สะดวกเท่าไหร่ ผมรู้ว่าผมห้ามแม่ไม่ได้ และดูเหมือนว่าท่านจะไม่ได้พูดแบบลอยๆด้วย แม่ครับ นี่เธอไง อ่าฮะ แล้วไงล่ะ เบ็ตตี้เป็นแฟนผมเองครับ พวกเรากำลังคบกันอยู่ เบ็ตตี้เธอเขินหน้าแดง สายตาลุกลิกไปทั่ว ผมยังยืนอยู่ข้างแม่ กอดอกไว้แล้วก็ส่งสัญญาณบอกเธอว่าให้เล่นตามน้ำไปหน่อย แน่นอนว่าแม่ผมไฟเขียว ท่านชอบเธอมาตั้งแต่ตอนยังเด็กแล้ว แล้วก็สงสัยว่าทำไมพวกเราไม่ยอมคบกันสักที ผมจับมือเบ็ตตี้แล้วก็บอกเธอว่ามานั่งเล่นที่ห้องผมก็ได้ ผมคุกเข่าต่อหน้าเพื่อนแล้วก็ขอให้เธออย่าเพิ่งตะโกนน่านะขอร้องละช่วยตามน้ำหน่อยแม่ฆ่าฉันตายแน่หรือแย่กว่าคือส่งฉันเข้ากองทัพอ่ะ
ก็นายอาจจะเป็นคนดีขึ้นก็ได้
เธอจะบ้าหรือไง
เฮ้ยตาทึ่มระวังปากหน่อยนะงั้นฉันฟ้องแม่นายแน่
ผมเงียบเลยและเบ็ตตี้เธอก็ส่งกระเป๋าที่ผมลืมเอาไว้มาให้เพเนโลปี้ให้ผมมาทันใดนั้นผมก็รู้สึกเศร้าและเบ็ตตี้ก็กอดผมเธอบอกว่าเพเนโลปี้ไม่คู่ควรกับคนอย่างผมผมกอดเธอแน่นขึ้นและแม่ก็โผล่มา
โอ้แม่ขอโทษจ้าพอดีจะเอาคุกกี้มาให้นะ
โถแม่ออกไปและพวกเราก็ไปงานแต่งตามที่ตกลงกันเอาไว้ทุกคนมองเราอย่างประหลาดใจโอ้ดูนั่นสิเออนึกว่าจะได้เป็นเพื่อนกันตลอดชาติซะแล้วนะ
อะไรเนี่ยได้คบกันแล้วว่ะ เออเลยนะเจ๋งเลยนะ
นึกว่าจะไม่เปลี่ยนซะอีกแต่ผมก็ไม่ได้สนใจพวกแขกเท่าไหร่ผมมองเบ็ตตี้อยู่ ก็คือแบบว่าเธอดูสวยมากๆในชุดเดรสสีชมพูกลิ่นเธอหอมมากนี่เป็นครั้งแรกเลยที่ผมมองเธอเป็นมากกว่าเพื่อนปรากฏว่าเธอเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่มีหุ่นดีแล้วก็ขาเรียวสวย ผมเห็นสายตาทุกคนต่างมองจ้องเธอแล้วก็ชื่นชมเธอด้วยทันใดนั้นเพเนโลปี้ก็เดินผ่าฝูงชนออกมาเธอสวมเดรสสีเขียวมันสวยนะแต่ก็ไม่เท่าที่ผมคิดเอาไว้เธอมากับแฟนใหม่พวกเขาพูดทักทายผมแล้วแฟนหนุ่มของเธอก็เดินมาเพื่อหยิบแชมเปญ
ว่าไงนายดูดีนะเสื้อสูทตัวใหม่เหรอ
ก็นะดูเหมือนว่าเธอจะมีเสี่ยเลี้ยงแล้วนี่
ใช่แก่ไปหน่อยแต่รวยมาก
ไม่รู้ว่าเธอไปบ้านคนแก่มานะเนี่ย
เขารวยย่ะแต่นายไม่ตอนนี้กับเบ็ตตี้เป็นไงบ้างแคทเล่าเรื่องให้ฉันฟังหมดแล้วแน่ใจเหรือว่าเธอชอบนายน่ะ
ในตอนนั้นเองเบ็ตตี้ก็เดินมาหาผมเธอเดินผ่านเพเนโลปี้แล้วก็จูบที่ปากผมเลยว้าวเธอจูบผมแรงมากจนผมเกือบสำลักดวงตาของเพเนโลปี้เบิกกว้าง
มาเถอะที่รักฉันหิวแล้ว
ว้าวยอดไปเลยฉันไม่เคยรู้เลยว่าเธอจูบเก่งแบบนี้
แน่นอนก็เราไม่เคยจูบกันนะสิ
เออไม่ปฏิเสธ
ว่าไงนะ
ไงนะเออตะกี้เธอบอกฉันว่าอยากกินอะไรนะต่อมาพวกเราสนุกกันมากๆจนไม่ได้สนใจคนอื่นเลยสักนิดเพเนโลปี้ก็ไม่สนเบ็ตตี้เธอเต้นอย่างสุดเจ๋งแล้วก็สนุกไปกับปาร์ตี้ตอนที่พวกเรากำลังจะกลับมีหนุ่มคนนึงเดินมาหาเบ็ตตี้พวกเขาคุยกันดีมากและเธอก็แนะนำว่าชายคนนี้เขาชื่อแชทเขาเรียนคลาสจิตวิทยาอะไรสักอย่างกับเธอเขาดูน่าคุ้นมากเลยแต่ผมจำไม่ได้ว่าเคยเจอเขาที่ไหนพวกเขาคุยกันสนุกมากๆจนผมรู้สึกไม่สบายใจผมกอดเธอและเบ็ตตี้ก็ถามว่าผมกำลังทำอะไร ผมสับสนแล้วก็บอกว่าเพเนโลปี้กำลังมองอยู่สีหน้าของแชทก็เปลี่ยนไปและเบ็ตตี้ก็บอกสั้นๆว่านี่เป็นแค่เกม
แชทน่ะเขาเพิ่งกลับมาจากลอนดอนแล้วเขาจะมาอยู่ที่นี่สักพัก
จากนั้นเบ็ตตี้ก็ใช้เวลาตลอดทั้งเย็นคุยกับเขาแล้วก็เจ้าบ่าวเจ้าสาวก็เดินมาหาผมเฮ้ยทำไมซึมอย่างนั้นล่ะเพราะเบ็ตตี้อะดิอ๋อเปล่าไม่เป็นไรยินดีด้วยนะขอบใจนะแต่ดูเหมือนว่านายจะเป็นคนเดียวที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะไม่รู้อะไรเหรอ
ก็เบ็ตตี้นะเธอหลงนายมากเลยนะ
โอ้ไม่จริงนะ
ฉันพูดในฐานะผู้หญิงนะ เพเนโลปี้กับฉันน่ะเป็นเพื่อนกัน ฉันเห็นว่านายกับเบ็ตตี้น่ะเกิดมาคู่กัน
แล้วทำไมไม่เคยบอกอะไรเลยล่ะ เออโทษที พวกเราต้องไปแล้ว พวกเขาไม่ได้ทำให้ผมรู้สึกดีขึ้นเลย ถ้าเบ็ตตี้มีใจให้ผมตั้งนานแล้ว เราก็ไม่ควรเริ่มกันตอนนี้ พอคิดได้แบบนั้น ผมก็เดินออกมาเงียบๆ กลับบ้านด้วยอารมณ์ที่ไม่ดี แม่ผมกำลังโกรธอยู่ นั่งอยู่ในห้องนั่งเล่น ถามว่าทำไมผมถึงกลับมาคนเดียว แล้วทำไมถึงเศร้าแบบนั้น ผมส่งผ้าคีริ้วให้แม่ แล้วบอกว่าผมมันโง่จริง ๆ แม่กอดผม แล้วบอกผมว่าไม่มีอะไรที่ช้าหรือเร็วเกินไป ทุกอย่างมันมีเวลาของมัน ผมโทรหาเบ็ตตี้ แล้วเธอก็คุยกับผมแบบไม่พอใจ แล้วผมก็ได้ยินเสียงของแชท
เขาไปส่งฉันที่บ้านแล้ว
แล้วความทรงจำก็แทงเข้ามาในหัวผมเหมือนคมมีด เฮ้ยเบ็ตตี้ บอกเขาให้ไปหาป้ามอริส
ฮะ ทำไม เราเลยบ้านเธอมาแล้ว เราอยู่ใกล้ห้างนะ
บอกเขาให้ตีรถกลับไปเลย คือแชทเขา แล้วโทรศัพท์เธอก็ตัดไป ผมขึ้นรถแล้วรีบเหยียบเลย มีรถของเขาจอดอยู่ตรงนั้น แต่แชทไม่อยู่ ผมจำได้แล้วว่าเขาเป็นใคร หมอนั่นเรียนคอร์สจิตวิทยากับเบ็ตตี้เมื่อห้าปีก่อน แต่ว่าเขาก็เสียสติและโดนบังคับให้ส่งตัวไปบำบัด แต่ว่าเขารู้ได้ยังไงว่าเราอยู่ที่งานแต่ง และผมก็ได้ยินเพเนโลปี้เรียกเขาว่าพี่ชาย งั้นเขาก็เป็นพี่ชายของเธอ เธอเลยไม่เคยเล่าเรื่องเขาให้ฟัง ผมรีบวิ่งไปที่ห้าง แล้วก็เอารูปของเบ็ตตี้ให้คนแถวนั้นดู แต่ไม่มีใครเห็นเธอเลย จากนั้นผมก็เห็นพวกเขาอยู่ที่ดาดฟ้าอาคาร และผมก็รีบวิ่งขึ้นไป หัวใจผมเต้นแรงมาก ผมผลักประตูออกไป เจอแชทยืนจับมือกับเบ็ตตี้อยู่ เบ็ตตี้เธอร้องไห้จนตัวสั่น แล้วแชทก็ยิ้มเยาะเย้ย นายต้องการอะไร เหมือนกับนายนั่นแหละ ฉันต้องการตัวเธอ เบ็ตตี้ จำตอนที่เราเรียนได้มา ฉันขอเธอคบหลังสอบ เธอบอกว่าไม่ได้เพราะรักคนอื่นอยู่แล้ว นี่คือเหตุผลที่เธอปฏิเสธฉันเหรอ ฉันเครียดมากๆ เลยโดนส่งเข้าโรงพยาบาลบ้า ทั้งหมดก็เพราะแก เฮ้ยนี่ปล่อยเธอไปเถอะนะเฮ้ยลองคิดดูสิ เธอเกือบจะร่วงลงไปอยู่แล้ว เธอก็ยังไม่ยอมเอาฉันอยู่ดี เพราะเธอรักแก น้องสาวฉันก็ทำงานเสียเปล่า คิดว่าเบ็ตตี้จะตัดใจจากแกได้ แต่ไม่เลย ไงนะ พวกนายจัดฉากเรื่องนี้ขึ้นมาเหรอ แล้วคิดว่าน้องสาวฉันจะชอบแกเหรอ เธอหัวสูงจะตาย ผมพยายามเข้าไปใกล้ แต่เขาก็ถอยออกไป ปล่อยเธอไปซะ แล้วฉันจะยอมไป แต่แชทไม่ได้ต้องการแบบนั้น โดดลงไปสิ เบ็ตตี้กรีดร้อง บอกผมว่าอย่าทำแบบนั้น แต่ว่าผมจะไม่ปล่อยให้เบ็ตตี้ตกอยู่ในอันตราย ฉันรักเธอนะ แชทเขาอยากจะถีบหลังผมเต็มที แต่แม่ผมก็โผล่มา ท่านเอากระทะที่ใช้คั่วป๊อปคอร์นฟาดเขาอย่างเต็มแรง แชทหมดสติไป โอ้พระเจ้า ทุกอย่างจบลงด้วยดี แชทกลับไปที่โรงพยาบาล เพเนโลปี้ก็โดนทิ้ง และเบ็ตตี้กับผมก็เริ่มต้นชีวิตกันใหม่ ทุกคนช่วยบอกผมหน่อยนะครับ ว่าชอบเรื่องราวของผมหรือเปล่า อย่าลืมเขียนความคิดเห็นลงมาได้ในช่องคอมเมนต์ด้านล่าง อย่าลืมกดไลค์แล้วก็แชร์วิดีโอให้เพื่อนๆได้ดู อย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ